ด้วยนักกีฬาที่น่ารักทุกคนครับนี่คืออาชีพของพวกเรา เราช่วยกันอนุรักษ์วิชาชีพซึ่งเป็น ศิลปะวัฒนธรรมของคนไทย ให้อยู่คู่ลูกคู่หลานสืบต่อไปครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มสนุกยกแรกเลยแสงดาวเดินใส่เดินแรกสาดซ้ายสาดขวาสาดขวาสาดซ้ายสาดขวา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 โอ้โหครับมาดูครับเตะเป็นร้อยเตะเป็นร้อยครับโอ้โห ฝ่ายแดงบอกว่าตั้งตัวไม่ติดครับยอดเอเชีย มา ยอดแสงดาวบอกผมไม่ว่างผมจะรีบไปธุระเลยเวลานอนผมแล้วผมจะ มาจะเก็บให้เร็วๆครับ ยิ่งน็อกเร็วยิ่งได้กลับบ้านเร็วนะครับจะได้มา หยุดพักผ่อน โอ้โหดูดวงแข้งขวานะครับมวยถ้าไม่ได้ซ้อมเตะกระสอบนะครับเตะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยดูเลยครับไม่รู้จะทำยังไงครับแดง โดนทั้งซ้ายโดนทั้งขวาแสดงว่าว่า ค่ายนี้ครับสั่งให้เด็กเตะกระสอบเป็นร้อยครับ เตะธรรมดาที่ไหนเตะเบิ้ลด้วยนะครับโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหไม่ให้ตั้งตัวเลยครับก็ กับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงฝ่ายแดงเชิญ
วัดสิทธิผู้ใหญ่กุ้งแดง น้ำเงินแมนสิทธิ์แพ้ดำครับ
ครับก็ทางโปรโมเตอร์นะครับทางผู้ใหญ่กุ้งนะครับบอกว่าคู่ยักษ์นะครับชกแค่สามยกนะครับ
สามยกนะ
ครับสามยก
สาม